สวัสดีค่ะ พบกับอีหมอที่ช่องเสรีกางไพ่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาดูดวงแบบแรนดอมเป็นหัวข้อเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งเดือนนี้ของชาวสี่ธาตุมีไฟดินลมน้ำอันนี้ก็เป็นชาวเอ่อชาวราศีอีกแล้วขออภัย ชาวธาตุดินนะคะ ราศีเนี่ยเอ่อวันเวลาเออไม่ใช่เวลาขอโทษวันที่ตัดเป็นราศีเนี่ยอีหมอแปะไว้ให้ในคำอธิบายเพิ่มเติมแล้วนะคะ ส่วนคนที่อยู่ธาตุดินจะมีทั้งหมดสามราศีก็คือพฤษภกันและมังกรนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวดีๆอะไรบ้างจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินในช่วงหนึ่งเดือนนี้นะคะ เสียงดังนิดนึงต้องขออภัยอ้อลืมใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆและคลิปต่อๆไปให้อีหมอด้วยนะ มาดูซิ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรบ้าง โอ้โห ชาวธาตุดินเนี่ยต้องบอกเลยว่าอุปสรรคเยอะมาก กว่าจะประสบความสำเร็จกว่าจะเกิดโอกาสดีๆขึ้น แต่เด่นอะไรรู้ไหมคะ เด่นเรื่องความรักมากๆนะคะ มีความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของความรัก แต่ข้อเสียคืออ่อนไหวง่าย เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อความรู้สึกหรือความคิดของตัวเองจนเกินไป เพราะกลายเป็นปัญหาได้ ถ้าเรามีความเชื่อในความคิดหรือความรู้สึกมากๆ อย่างเช่น เฮ้ย รู้สึกเหมือนเขาละเลยเรา เฮ้ย ช่วงนี้เขาดูไม่สนใจเรา เฮ้ย เขาเปลี่ยนไปจากเราหรือเปล่า อ้าว เนี่ยแหละ คือปัญหาความรู้สึกจะกระทบกับความคิดแล้วตกตะกอนนะคะ ก็จะกลายเป็นปัญหาที่ทำให้เราอะเซนซิทีฟกับเรื่องบางเรื่องง่ายง่ายง่ายซะจนกลายเป็นปัญหาเลย แล้วบางทีเนี่ยเหมือนการสื่อสารของเราอะเหมือนเกรงใจอะไม่กล้าพูดเยอะไม่กล้าพูดหมด กลายเป็นว่าเราพูดแบบกักกักกึกกึกแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะมันทำให้เขาไม่เข้าใจ ทีเนี้ยมันจะเกิดความสับสน ความไม่มั่นใจ ความโลเล ความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ ไม่สม่ำเสมอก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาก็ไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์เหมือนกันสำหรับคนคุยนะคะ ชัดเจนมากกว่านี้หน่อย สม่ำเสมอมากขึ้นหน่อย เพราะมันมีโอกาสดีๆ เป็นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักที่โดดเด่นขึ้นมานะ มีโอกาสคนโสดเนี่ยมีโอกาสเลยจะได้เจอคนที่ปิ๊งปังแบบเฮ้ยน่ารัก เฮ้ยชอบเฮ้ยเข้ามาแล้วใจฟู ฉันกลับไปรู้สึกถึงความรัก คิดถึงความรักครั้งก่อนอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ได้เจอคนที่ดี แต่เขาอาจจะไม่ได้ดีสำหรับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคำว่าไม่ได้ดีสำหรับเราเนี่ย คือเขามีความดีบนพื้นฐานของคำว่าดีทั่วไป ซื่อสัตย์จริงใจ ไม่หลอกลวง อะไรอีก ดูแลห่วงใยใส่ใจ ดี ดีแบบนี้ แต่คำว่าดูแลห่วงใยใส่ใจอะไรที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกอะค่ะ ต้องทำความเข้าใจกันหน่อย เพราะว่าบางคนเนี่ยถูกเลี้ยงดูการปลูกฝังสภาพแวดล้อมความคิดอะไรต่างๆ แตกต่างกัน บางทีเขาอาจจะมองว่า การที่เราเนี่ยต่างคนต่างรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองแล้วกลับมาเจอกันที่บ้าน นั่นคือความรัก การเติมเต็ม หรือการนั่งกินข้าวด้วยกัน ห้านาทีสิบนาทีนั่นคือการเติมเต็ม แต่เราอาจจะรู้สึกว่าควรจะใส่ใจดูแลเรื่องเล็กๆน้อยๆบ้างไหมอ่ะมันก็จะต้องมีการพูดคุยและทำความเข้าใจกันหน่อย เรื่องที่ควรพูดก็พูดค่ะ เรื่องที่ไม่ควรพูดเช่นกัน น้อยใจแล้วแบบไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราปกติเราโอเคอะไรเงี้ย ตัดทิ้ง ตัดทิ้งได้ตัดทิ้งนะคะ ถ้ามันไม่โอเคกับความรู้สึกก็ต้องบอกบ้าง เพื่อจะได้ปรับให้เข้าหากันหน่อยนะคะ ทีนี้เรื่องที่มันเป็นอุปสรรคหนึ่งเลยเนี่ย เหมือนบางครั้งอ่ะเรามีความเชื่อ เชื่อในตัวเอง เนี่ยมันไปขึ้นเรื่องของงาน เรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่มันมีบางอย่างที่มาทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองเกิดขึ้น อย่างเช่น เราเคยทำผลงานดีมาตลอด แล้วมีคนมาตำหนิเราครั้งหนึ่งปุ๊บใจสั่น ใจสั่น อกสั่นขวัญหาย เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยหรือมันไม่ดี เฮ้ยหรือตลอดเวลาที่เรา ที่ผ่านมาเราเข้าใจไปเองว่าเราทำดีมาตลอดจริงๆไม่ใช่ค่ะ สิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีอยู่แล้ว บางครั้งการถูกตำหนิคือเขาติเพื่อให้เราแก้ แก้ในจุดที่มันเป็นข้อบกพร่องและข้อผิดพลาด ถ้าเราแก้ถ้าเราปรับตรงนั้น มันดีอยู่แล้วค่ะ ความสามารถก็มีผลงานก็ดี งานทุกอย่างคือเราอาจจะใช้เวลาหรือว่าเราบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบ ใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกลงไปแล้วบังเอิญช่วงนั้นน่ะพอมันเซนซิทีฟกับเรื่องของคำพูดคนคนหนึ่งมันก็เลยทำให้เราไม่กล้าที่จะตัดสินใจไม่กล้าที่จะลงมือทำไม่กล้าแบบพะวักพะวงของตัวเองไปทีเนี้ยแทนที่ผลงานเราจะพุ่งกระฉูดงานเราจะดีขึ้นมัน drop ลง มันเลยกลายเป็น drop ลงเลยนะคะ อะไรก็ตามเนี่ยเด่นๆเลยนะเป็นเรื่องความรู้สึกความ sensitive อะไรก็ตามที่มากระทบใจปุ๊บคือบางหมดเลยตอนนี้ ชาวราศีเออขอโทษชาวธาตุดินเนี่ยบางง่าย เหมือนแบบคนแค่มาสะกิดหัวไหล่กระแทกหัวไหล่เราปุ๊บเดียวปุ๊บล้มเลยล้มพับไปเลยเพราะงั้นหนักแน่นในตัวเองเชื่อปรับความคิดใหม่ค่ะเคลียร์ mindset ใหม่เชื่อ เชื่อในตัวเองสิ่งที่เราทำมันดีที่สุดแล้ว สิ่งที่ฉันทำถึงมันจะไม่ได้ดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ดีสู้คนนู้นคนนี้ที่คนอื่นพูดถึงหรือเอาไปเปรียบเทียบได้ก็จริง แต่เราดีในแบบของเราเรามีความสามารถและความเก่งในแบบของเราไม่มีใครจะมาเก่งในแบบที่เราเป็นได้ เพราะทุกคนมีความเก่งไม่เหมือนกัน คนนั้นที่เขาพูดถึงหรือเอาเราไปเปรียบเทียบเขาอาจจะเก่งในทุกแขนงแต่เขาไม่ได้โดดเด่นด้านใดด้านหนึ่งแต่เรามีเรื่องโดดเด่นเรามีเนี่ยความความเป็นศิลปินศิลปะเนี่ย มันเป็นความโดดเด่น ถ้าเราเอาตรงนี้มาใช้อ่ะเหมือนเป็น feel แบบ sense นะเขาเรียกยังไงอ่ะเหมือนอารมณ์ศิลปินอ่ะเวลาที่เขาวาดรูปมันจะต้องมีอารมณ์เนี้ยซึ่งในการทำงานของพวกคุณอ่ะคุณใส่อารมณ์ feeling ตรงเนี้ยเข้าไป แล้วผลงานของคุณคือมันมีความอ่อนช้อยมันมีความแบบดึงดูดมันมีความน่าสนใจตลอดเวลา แล้วคุณจะไปโฟกัสทำไมว่าคนนั้นเก่งกว่าคุณเรื่องอะไรในเมื่อคุณมีความสามารถตรงนี้ของคุณ ที่มันไม่ได้โดดเด่นที่มันยังไม่ได้เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคุณก็เพราะว่าคุณแอบลังเลใจแอบหวั่นไหวกับใจตัวเอง ถ้าปรับตรงนี้ได้ งานก็เด่นไม่แพ้ความรักค่ะ แค่มันอาจจะมีช่วง drop ช่วง down ลงมานิดนึงไม่เหมือนเมื่อก่อนไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่เรารู้สึกว่าเรามี power สูงมากหรืออาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยมากๆมันก็เลยแผ่ว มันก็เลยไม่ได้โดดเด่นเท่าความรักแต่มันสามารถทู่ซีหรือสูสีกันได้ไหมได้ แต่แค่มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าเรื่องของความรักโดยเฉพาะคนคนโสดหรือคนที่อยากพัฒนาความสัมพันธ์เท่านั้นเองส่วนคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะแต่ว่าต้องเติมเต็มให้กันเพิ่มขึ้นระวังคำพูดหน่อยค่ะบางทีอ่ะพูดแบบผงผางขวานผ่าซากไปหน่อยก็เลยทำให้อีกฝ่ายน้อยใจแล้วมารู้สึกผิดทีหลังพอจะแก้ไขปุ๊บก็ไม่กล้าทำอะไรเพราะกลัวว่าเฮ้ยเหมือนตบหัวลูบหลังหรือเปล่ามันก็เลยจะกลายเป็นปัญหาเพราะงั้นอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความผิดพลาดมันเป็นข้อบกพร่องเฮ้ยเราอยากแก้ไขเราอยากปรับปรับเลยไม่ต้องไปคิดว่าดีไม่ดีทำได้ไม่ได้อยากทำก็ทำมาถ้าเรามองว่าเอ้ยถ้าเราทำแบบนี้แล้วมันทำให้ความรักดีขึ้นทำไปเลย เพราะมันมีโอกาสที่ของคนมีคู่ก็จะกลับมาดีเท่าคนที่โสดแล้วก็คนที่มีคนคุยนะคะคนแอบชงแอบชอบเนี่ยได้หมดเลยเรื่องราวดีๆในความรักเนี่ยมันค่อนข้างฉีกขึ้นมาส่วนเรื่องเงินเนี่ยถามว่าดีไหมมันมีเรื่องจ่ายค่ะ ค่าใช้จ่ายเหมือนเหมือนค่าใช้จ่ายเหมือนไฟลนตูดอะ คือมันมีไฟมันลนเราตลอดเวลาเราต้องรู้สึกว่าพอได้มาปุ๊บเราต้องรีบจ่ายได้มาปุ๊บเราต้องรีบจ่ายคือมันมีเรื่องต้องจ่ายตลอดแต่ถามว่าเรา control ได้ไหมคือเรายังจัดการได้เพราะมีเงินเข้ามาตลอดเช่นกันเงินมาจากไหนมาจากความเก่งความสามารถความตั้งใจความพยายามมาจากงานเรานั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราแผ่วปุ๊บเงินมันก็ drop drop ปุ๊บมันก็ทีเนี้ย เวลาเราจะได้เงินคือไฟลนตูดละ ได้มาปุ๊บคือต้องจ่ายเลยแทนแทนที่จะได้มาปุ๊บเอาไปหมุนตรงอื่นก่อนแล้วก็ยังพอจะได้เพิ่มเติมมาแล้วก็โปะไปก่อนมันไม่ได้แบบนั้นละมันกลายเป็นว่าได้มาปุ๊บต้องจ่ายได้มาปุ๊บต้องจ่ายไปเลยเป็นแบบนั้นไปเลยนะคะหรือว่าได้แบบก่อนที่จะ deadline นิดเดียวอะ วันหนึ่งสองวันอย่างเงี้ยแล้วมันต้องรีบจ่ายเนาะเพราะงั้นเรื่องของการเงินเนี่ยมันมันไม่ได้ดีโดดแล้วก็เรื่องของเอ่อการงานเนี่ยก็ไม่ได้ดีโดดอ่ะถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะความรักเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีคือ แปดสิบถึงเก้าสิบ เอ่อการงานเนี่ยประมาณ ห้าสิบ หกสิบ ให้ไม่เกินหกสิบนะคะส่วนเงินเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสี่สิบ เนาะเพราะงั้นตรงเนี้ยเราอาจจะต้องมีการจัดการบริหารหรือถ้าเรามีงานเพิ่มขึ้นอะไรอย่างสมมติใครที่ทำธุรกิจเนี่ยอะไรที่มันพอจะทอนกำลังเราได้ เอ้ยดึงมาหน่อย ลูกน้องบริวารมีบ้างคนสองคนก็ยังดี ช่วยมาทอนตรงนี้หน่อยเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากแล้วเรายังสามารถที่จะบริหารเวลาของเราคือสมมุติหนึ่งคนทำได้สิบชิ้น ถ้ามีสองคนก็ยี่สิบชิ้นสามคนก็สามสิบชิ้นเพราะฉะนั้นเราต้องมาบริหารใหม่ว่าเฮ้ยเราควรจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือมีการปรับเปลี่ยนบ้างไหมเพราะว่าตรงนี้เขาบอกเลยค่ะว่าปรับเปลี่ยนแล้วทุ่นกำลังเราได้เมื่อไหร่มันจะดีกับเรามากๆนะคะงานเนี่ยมันจะปังขึ้นมาจากจาก ห้าสิบหกสิบ ใช่ไหมมันก็จะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็ขึ้นมาโดดขึ้นมาหน่อยนะคะถึงมันจะไม่ได้สูงเท่าความรักก็จริงแต่มันก็ยังมีเรื่องดีๆทีนี้โอกาสมีไหมมีน้อยมากค่ะเหมือนมีปากต่อปากนะมีคนเอาธุรกิจของคุณหรือผลงานของคุณเนี่ยไปพูดแบบปากต่อปากแต่คนฟังอ่ะเหมือนโดนยุ เหมือนมีคนไปพูดหรืออาจจะอยู่ในแวดล้อมที่รู้จักคนเยอะ พอรู้จักคนเยอะปุ๊บเนี่ยมันมีตัวเลือกมันมี choice แล้วเราอ่ะอาจจะมีผลงานดีแต่ในระดับกลางสำหรับเขา คนที่ไปแนะนำคือเราอาจจะอยู่ในระดับที่สูงสุดเลเวลสิบสำหรับเขาเลยแต่สำหรับคนที่เขาเอาไปบอกต่อเนี่ยมันอาจจะอยู่ในระดับแบบห้า หก สี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขายังมีตัวเลือกอื่นๆเนาะโอกาสมันมีเข้ามาแต่ทีเนี้ยมันไม่ได้มาให้เราคว้า แล้วมันก็มีคนพยายามจะสนับสนุนหรือผลักดันแต่เขาทำอะไรมากไม่ได้ พอเขาทำมากเกินหน้าเกินตาปุ๊บเราโดนจับผิด เขาจะได้รับเรื่องของเราเนี่ยเยอะมากถ้าเขายิ่งช่วยถ้าเขายิ่งผลักดันหรือสนับสนุนจะมีคนมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเราเนี่ยตลอด แต่ทางดีของเราคือมีคนช่วยเหลือค่ะ มีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือแต่เป็นครั้งคราวบ้างประปรายได้เล็กๆน้อยๆไม่สามารถช่วยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเอาความคิดความสามารถและผลงานของเราเข้าสู้ไปเลย เพราะว่าแก้วบอกเด่นมากคือมุมมองความคิดความสร้างสรรค์ของเราผลงานของเราเนี่ยมันคือมันมาจากไอเดียเนี่ยเหมือน feel แบบอย่างที่บอกค่ะพวกอารมณ์ศิลปินอะสิ่งที่เราใส่ลงไปต่อให้งานคุณมันจะไม่ใช่งานที่มันต้องใช้ ใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์แต่ว่าการการ present การนำเสนอเวลาที่คุณใส่ feeling ตรงเนี้ยลงไปอะมันดึงดูดมาก แล้วมันทำให้ผู้ใหญ่ชอบมากๆนะคะคงเส้นคงวาตรงนี้ไว้มั่นใจในตัวเองเข้าไว้เชื่อตัวเองเชื่อและศรัทธาในตัวเองแล้วคนอื่นก็จะเชื่อคุณนั่นคือกฎของแรงดึงดูดเชิงจิตวิทยาค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเชื่อ คนอื่นก็จะเชื่อแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำโดยที่คุณไม่เชื่อ คุณก็จะไม่สามารถทำให้คนอื่นเชื่อคุณได้เนาะอ่าขอคำแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับชาวธาตุดินนะคะมันไปโดดเด่นเรื่องความรักอย่างเดียวเลย โอ้โหโหโอเคชาวธาตุดินเนี่ยในทางดีก็คืออ่ะเรื่องเงินขึ้นขึ้นเงินก่อน เงินเนี่ยมีเงินเก่าเก็บเพราะงั้นหมุนหมุนได้บริหารได้จัดการได้แต่มันไม่ได้มีเพิ่มเยอะคือเข้ามาแต่ไม่ได้เพิ่มเยอะไม่ได้เยอะกว่าเดิมอย่างสมมติว่า อ่าปกติได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเพิ่มขึ้นมาแบบห้าสิบห้า อ่ะมากสุดๆเลยหกสิบ คือมันไม่ได้ดีดขึ้นไปแบบแปดสิบ เก้าสิบต่างจากเดิมเยอะนะคะคือมันนิดหน่อย เราแบ่งเก็บได้เพิ่มขึ้นเรามีเงินเก็บเพิ่มขึ้นเรามีช่วงที่มีคนสนใจอ่ะไปเรื่องงานผลงานของเรามากขึ้นผลงานมันก็เลยมากระทบกับเรื่องเงินคือสมมตินะว่าเราทำธุรกิจช่วงนี้บูมมากมีคนสนใจมีคนติดต่อเราเข้ามาแต่มันบูมปุ้งนึกออกไหมปุ้งเดียว เฮ้ยสมมติเราทำอาหารน้องพี่อยากสั่งอาหารห้าสิบกล่องห้าร้อยกล่อง ได้แค่ปั้งเดียว แต่มีบ่อยไหมในหนึ่งเดือนก็คืออาจจะมีเข้ามาสัก สองถึงสาม รอบประมาณนี้นะคะคือมันจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาคือปั้งเดียวปั้งเดียวก่อนในหนึ่งเดือนนี้แต่ถามว่าปั้งเรื่อยๆไหมก็ปั้งเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นแบบนับเป็นเดือนอ่ะก็คือไม่ได้ถี่อย่างเช่นสั่งตลอดสั่งต่อเนื่องอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยไม่ใช่ในหนึ่งเดือนอาจจะแบบครั้งสองครั้งนะคะมากสุดๆก็คือประมาณสามครั้งสี่ครั้งเนี่ยให้ไม่ไม่อยากให้ถึงสี่ให้สามครั้งละกันนะคะก็ประมาณแบบมาบูมบูมเนี่ยประมาณสามครั้งที่เราเห็นแบบเด่นชัดเลยเงินมันพุ่งขึ้นมาเลยแต่มันจะขึ้นสุดแล้วลงเลยขึ้นสุดแล้วลงเลยอย่างเงี้ยทุกรอบนะคะทำใจนิดนึง <coughs> อย่างที่บอกว่า ถ้ามีการปรับระบบเกี่ยวกับเรื่องงานมีเครื่องทุ่นแรงมีคนทุ่นแรงก็จะช่วยให้มันดีได้มากขึ้นแต่ถามว่าดีแบบทรงตัวได้เลยไหมก็ก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นอาจจะจากห้าสิบมาเป็นเจ็ดสิบแต่ก็ยังอยู่ที่เจ็ดสิบห้าลงไปหกสิบ เจ็ดสิบขึ้นมาสุดเจ็ดสิบห้าลงไปหกสิบอยู่อย่างเงี้ยนะคะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้เนาะมันยังไม่ได้มีความสม่ำเสมอทั้งเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของการงานด้วย เรื่องของความรักณตอนนี้เขาเริ่มมีความคิดอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ขออย่างเดียวคือสม่ำเสมอกว่านี้อีกนิดนึงให้เขามั่นใจว่าความสัมพันธ์มันมั่นคงมากกว่าเดิมก่อนให้เขาชัวร์ก่อนว่ากับคนนี้มันไปได้จริงๆเพราะเขาเริ่มมีความรู้สึกแบบ หวั่นไหวเริ่มรู้สึกว่าการมีเรามัน happy มันมีความสุขเขาเริ่มรู้สึกว่า เออหลายครั้งที่เขาได้ได้ใช้เวลากับเราไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยผ่านออนไลน์ผ่านโทรศัพท์หรือว่าเป็นการพิมพ์คุยอะไรก็ตามแต่หรือการใช้เวลาร่วมกันคือได้เจอกันเลยจริงๆเนี่ยเขารู้สึกมันมีความประทับใจเพิ่มขึ้นตลอดเลยเราดูใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเขาเราดูเหมือนแบบ พยายามหรือคอยที่จะ support ความรู้สึกเขาแต่ทีเนี้ยข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะก็คือ ในบางทีอะบทเราจะ peak ขึ้นมาแล้วเราก็พุ่งสุดบทเราจะหยุดเราก็หยุดเลยมันก็เลยทำให้เกิดความไม่สม่ำเสมอแล้วเขาไม่มั่นใจนิดนึงปรับตรงนี้นิดเดียวเรื่องความรักจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะดีคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ถ้า เราไม่ปรับตรงนี้มันก็ยังดีทรงตัวก็คือยังความรู้สึกยังอยู่ที่เดิมอะค่ะคือมันไม่ได้ลดลงแต่ โอกาสพัฒนาก็คือยืดออกไปเพราะเขาก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีแล้วถ้าเกิดมันยังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วถ้าเขาไม่มั่นใจไปเรื่อยๆพอมันถึงจุดพีคปุ๊บแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ย ไหนทางไปต่อ ให้ดูเหมือนไม่มีทางไปต่อมันจะยุติทันทีนะคะเพราะงั้นอย่าให้มันตั้งคำถามกับเอออย่าให้เขาขอโทษอย่าให้เขาตั้งคำถามกับความสัมพันธ์ว่าเอ๊ะยังไงเอ้ยเมื่อไหร่เอ้ยยังไงอะไรเงี้ยพักก่อน อะไรที่พอจะ save ได้ก็ save ความสัมพันธ์จะได้คืบหน้าก้าวหน้าได้มากขึ้นเนาะ คนโสดมีโอกาสจะได้เจอแบบบังเอิญบังเอิญเพื่อนเพื่อนของเพื่อนคือมันมาจากคนรู้จักมันมาจากคนใกล้ชิดมันมาจากคนที่เราเคยเจออย่างเช่นเพื่อนร่วมงานอาจต้องไปสัมมนากับ บริษัท สาขาอื่นอ่ากับสาขาอื่นต้องไปสัมมนาอ่าได้เจอต้องไป meeting เอ่อปาร์ตี้อ่าสิ้นปีพอดี กับคนอื่นอุ้ยไม่ใช่สิ้นปีไม่ได้เพราะว่าเสทำตอนสิ้นปีขออภัย อันนี้คือสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูวนเนี่ยสามารถดูได้ตลอดนะคะขอโทษขอโทษคือจังหวะที่เสทำมันเป็นช่วงสิ้นปีอ่ะช่วงเนี้ยคุณอาจจะได้แบบได้ไปงานปาตรงปาร์ตี้แล้วบังเอิญบังเอิญเป็นปาร์ตี้ของบริษัทแล้วบังเอิญได้เจอกันอ่าอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วคนนี้ดีอย่างที่บอกคือดีดีมากเข้ามาอาจจะไม่ได้หวือหวือหวามากเข้ามาเขาอาจจะไม่ได้กล้าจะจีบหรือกล้าจะชัดเจนมากแต่ระยะยาวเขาจะ support ดูแลห่วงใยใส่ใจคุณดีมากๆเลยนะคะอ่ะเรื่องของการงานอีกรอบนึงขอย้อนกลับไปอีกรอบนึง มันมีจุดหนึ่งที่มันค่อนข้างจะโดดเด่นคือ เขาบอกว่าผลงานหรือความสามารถเนี่ย เรามีแต่หลบในงงปะ เหมือนเราอ่ะพยายามที่จะไม่เอาความสามารถที่มันเป็นตัวตนจริงๆของเราอ่ะออกมาใช้ พอเราไม่เอามันออกมาใช้ปุ๊บไอ้จุดเนี้ยคือจุดขายเลย ถ้าเราไม่เอามันออกมาใช้เท่ากับศูนย์ค่ะ ต่อให้เราจะเก่งขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเราไม่เอาความเป็นตัวเองออกมาใช้ด้วยร่วมไปกับผลงานของเราด้วย present ไปกับสินค้าธุรกิจงาน มันก็จะทำให้คนรู้สึกว่าก็ก็เหมือนเดิมใครๆก็ทำแบบนี้ได้แต่ถ้าเราใส่ความเป็นตัวตนของเราที่มัน มันมันมีความดึงดูดอะเสกก็อธิบายไม่ถูกคือมันมีความดึงดูดมันมีความน่าสนใจในในตัวเราเองอยู่แล้วอะเราใส่ความคิดตรงเนี้ยอย่างบางทีอะเขาวาง pattern มาแบบนี้ว่าคุณต้องทำอย่างนี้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  เราอาจจะใส่ความเป็นตัวเราเพิ่มลงไปนิดนึงอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะแต่ให้เขาได้ลองดูก่อนว่าเฮ้ยถ้าสิ่งที่เขาบอกมาเรานำเสนอด้วยการเป็นตัวเราเองหรือใส่ความเป็นตัวเราลงไปเพิ่มเติมเนี่ย เขาชอบไหมแล้วก็มีนิมิตหมายดีคือเขาจะชอบเขาจะถูกเอ่อเขาจะถูกใจนะคะซึ่งตรงนี้แหละจะเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันคือ ถึงมันจะไม่ได้ปังมากแต่มันก็จะมีจุดเปลี่ยนคือเขาเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้นี่มันต้องมีของ คนนี้มันมีของดีคนนี้มันน่าสนใจแล้วเขาก็จะเริ่มโฟกัสคุณซึ่งในหนึ่งเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้ส่งผลเยอะแต่มันจะไปส่งผลเยอะก็คือถัดไปแล้วประมาณสักห้าเดือนถัดไปนะคะช้าหน่อยชาวราศีเออไม่ใช่โอ้ฉันติดชาวราศีขออภัยชาวธาตุดินช้านิดนึง ช้าหน่อยอย่างบางราศีที่เขาแบบโดดเด่นเรื่องงานอะไรเงี้ยก็อาจจะประมาณเดือนสองเดือนก็คือปังเลยแต่ชาวธาตุดินเนี่ยก็ก็ช้านิดนึงก็ประมาณห้าเดือนเร็วสุดให้สี่เดือนนะคะมันมันต้องใช้เวลาหน่อยแต่ยังไงก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นไม่ใช่ว่าโอ้โหไม่มีโอกาสดีๆเลยง่ายฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมงานจะไม่ขึ้นเลยขึ้นขึ้นดีขึ้นแต่ว่าต้องสะสมค่อยเป็นค่อยไปไปเรื่อยๆอดทนตั้งใจพยายามเงินก็จะดีขึ้นงานดีขึ้นเมื่อไหร่เงินจะดีขึ้นตามแต่คนที่มีหนี้สินถึงเงินจะดีขึ้นตามแนะนำว่าโปะได้โปะหนี้นะคะถ้ามีถ้ามีหนี้เนี่ยโปะได้โปะเลยโปะได้มากเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่คุณจะหลุดพ้นเร็วแล้วคุณจะสามารถเก็บเงินของคุณเนี่ยได้จริงๆและไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินหรือไม่ต้องมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ การเงินอีกแล้วเนาะเสก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะก็ขอให้ก้าวข้ามผ่านเรื่องที่มันไม่ดีใครที่รู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจกับงานก็มองข้ามได้มองข้ามใครที่ไม่สามารถผลักดันหรือสนับสนุนเราได้ก็ไม่ต้องไปโฟกัสเขาเยอะโฟกัสกับคนที่เขาพร้อมจะผลักดันพร้อมจะสนับสนุนแล้วเป็นคนที่มีเจตนาดีๆกับเราดีกว่าเพราะมันมีคนพวกนี้เข้ามาแต่มันก็มีคนที่ไม่ดีเข้ามาเช่นกันถ้าเราโฟกัสทุกคนให้ความสำคัญกับทุกคนเขาคนที่ไม่ดีเนี่ยเขาจะทำร้าย ทำร้ายเราได้นะเสกก็เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุดินทุกคนเลยนะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ